เก้าเซน
ช่วย
ยืมรถเข็น เข็นของไปสุสานผมไม่ จำได้
ชื่อคุณยุวดีอัศวะเผ่าพงศ์ค่ะ ชื่อร้านชื่อร้านหัตถศิลป์เปิดมาแล้วแปดปีค่ะ
ใส่มันจะย้อนไปบ้านด้วย พอ
แล้วนี่ส่วนใหญ่ขายอะไรครับ
อ่าขายพวกดอกไม้ดิน
เออ
ตุ๊กตาปั้นดิน
อยู่แต่พี่ก็
งาน handmade ทั้งหมดค่ะ
พี่กับเขา
ใช่ค่ะ ที่ร้านทำเองทุกอย่างค่ะ มีเยอะค่ะทั้งต่างประเทศและในประเทศค่ะ
ยืมเมื่อวาน ยืมพันหนึ่ง
ส่วนมากจะส่งออกส่งออกเยอะกว่า
แหละ
เดี๋ยวช่วยแนะนำสินค้าหน่อยว่าอันไหนมันดูเก๋ไก๋สำหรับร้านเป็น
ไม่รู้
ที่นิยม
ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็จะเป็นดอกไม้จิ๋วที่จะเป็นที่จะ
ก็ลูกเขามีเขามากล้ายืมพี่อ่ะ
ขายดีที่สุดในร้านดอกไม้จิ๋วแล้วก็ตุ๊กตาปั้นดิน ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้หลายๆไซส์อะค่ะ
ไม่แกไม่เคยยืมใครนะ ลูกแกไม่ดูแลแกหรือเปล่าไอ้คนผู้ชายไม่ได้ให้ตังค์แกก็แย่นะ
ที่จะเป็นงาน handmade ทั้งหมดอะค่ะ ที่จะขายดีอะค่ะ